โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมปานังโกนะครับกับเกม Minecraft เช่นเคยนะครับตอนนี้เรามาอยู่ใน Minecraft ยำMods กันเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับผมมีภารกิจก็คือเราจะไปแลกของกับชาวบ้านกันและกันนะครับเพราะว่าคือแบบว่าคือผมอยากได้สิ่งที่เรียกว่า bookshelf แล้วทุกคนคืออยาก enchant นั่นแหละนะเอาง่ายๆคือตอนนี้เรา enchant ได้แบบว่าเวลน้อยมากนะครับทุกคนแล้วคือวันนี้ผมจะไม่ไปแลกของกับชาวบ้านอย่างเดียวคือผมจะมา craft เป็นเขาเรียกว่า มันเป็นกรงดักปลาแล้วนะทุกคน นี่ครับทุกคนคือผมจะมา craft กรงดักปลานะเพราะฉะนั้น คือมันจะได้ของดีนั่นแหละนะกรงดักปลาผมก็เลยแบบว่าอยากจะได้มากๆเลยนะครับก็เลยแบบว่าต้องจัดหน่อยแล้วนะทุกคนนะคือโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยที่เราแบบว่าจะ craft กรงดักปลานั้นเราต้องมาเอา ของไปแลกกับชาวบ้านก่อนเนี่ยทุกคนเพราะว่าคือต้องการ emerald มากๆเลยนะตอนนี้นะโอเคทุกคนเดี๋ยว เรา warp ไปเลยครับคือแบบเรามีที่ warp แล้วแบบอะไรมันก็จะง่ายขึ้นประมาณ3 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะประมาณนั้น โอเคเดี๋ยว นี่โอเคเดี๋ยว craft ของแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ก็อาชืบ อาชืบเรียบร้อยฮะแล้วก็จะไปแลกของกันนะครับผม เดี๋ยวแลกอันนี้ก่อนแล้วกันคือผมจะเอามาแลก เรียบร้อยครับผม คือผมใช้เวลาขุด ก็นานไหมมันก็ไม่ได้นานหรอกนะแต่ก็แบบว่า ให้แค่นี้เองเหรอ <laughs> ให้แค่นี้เองเหรอ14 อันเองเลยนะมันก็น้อยอยู่นะทุกคน โอเค stick มันก็ต้องตั้งใช้ด้วยว่ะทุกคนก็ใช้ได้เลยงั้นโอเคแล้วก็ craft stick มาฮะคือผมจะเอาแบบว่าแลกให้เยอะที่สุดละกันนะครับทุกคนเพราะว่าแบบคือต้องการมากอะทุกคนจริงๆนะฮะ ช่วงนี้คือแบบต้องการ emerald มากๆโอ้โหได้มี22 อันถือว่าเยี่ยมเลยนะโอเค รอเขาอันนี้ก่อน ใช้ ฟินเหรอยังไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะคนนี้โอ้โหไม่ก็ไม่คุ้มเลยนะ โอเคเรามาหาอันนี้ก่อนของเราก่อนแล้วกันนี่โอเคครับผมแลกมาฮะ จึ๊บชึบ ชึบ ชึบ ชึบโอเค34 อันแล้วก็แลกมาฟึบได้3อัน ก็ถือว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้มานะทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า คือเราจะเอา bookshelf ไปวางไว้นะครับทุกคนนะ อย่างน้อยเราก็ได้เพิ่มมา3อันภายใน EP นี้ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะ โอเคฮะนี่เป็นยังไงล่ะขาดอีกเยอะเลย <laughs> ขาดอีกเยอะเลยนะเฮ้ยตายเถอะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา craft กรงกันดีกว่าทุกคน มันต้อง craft อันนี้ก่อนใช่ไหมคือมันต้อง craft แบบนี้ก่อนซึ่งเราต้องใช้ string ฮะแต่เราก่อนที่จะใช้ string เราขอตัดไม้ก่อนแล้วกันเพราะว่าคือไม้หมดตัวแล้วนะจริงๆนะครับเดี๋ยวผมอาจจะแบบว่าไปเล่นนอกรอบนะครับเพื่อไปแบบว่าเขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่า ไปหา netherite นะครับเพราะว่าที่จะแบบว่าอาจจะแบบไปจัดการพวก mutant อะไรประมาณนี้เราจะได้แบบว่ามี netherite ใช้แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าไง คือเรามีชุดเกราะ netherite แล้วก็อาจจะสู้แบบไอ้พวก mutant ได้นะทุกคนเนอะประมาณนั้นทุกคนเข้าใจผมไหมเพราะว่าแบบว่าอาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจหน่อยนะก็ว่าคือลิ้นมันพันมากนะตอนนี้ <laughs> ลิ้นตัวมันพันไปนะทุกคนผมว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียม string กันก่อนดีกว่าคือ string เรามีเยอะอยู่มั้ยน่าจะเยอะอยู่แหละ เยอะอยู่ก็เยอะเยอะแหละโอเคนะประมาณนี้แล้วก็ปรึ๊บ craft เบ็ดมาก่อนใช่ไหม เราต้อง craft เบ็ดก่อนนะโอเคเรียบร้อยได้เบ็ดมาแล้วแล้วก็ต้องไงต่อ โอเค get ละ ใช่อย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่อย่างนี้ป่าวะไม่น่าจะใช่แล้วทุกคนอย่างนี้ป่ะ น่าจะอย่างนี้ครับแล้วก็เบ็ดล้อมรอบป่ะทุกคนแล้วก็ปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยเหลืออันเดียวนะแล้วก็ใช้เหล็กล้อมรอบแล้วก็ diamond ล้อมรอบโอเคถือว่าเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะครับทุกคนนะประมาณนั้นโอเคแล้วก็ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผมแล้วก็ diamond ล้อมรอบฮะ นี่ผมไปหา diamond นอกรอบมา หายอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะเดี๋ยวเราเอาเหล็กไปแลกแล้วกันเพราะว่าคือเหล็กมันค่อนข้างที่จะหาง่ายทุกคนเข้าใจไหมแบบว่าคือผมใช้ mod อันเนี้ยคือแบบว่ามันขุดเหล็กง่ายมากไก่ล้านตัว <laughs> คือมันขุดเหล็กง่ายจริงๆเว้ยทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะลองเอาไปวางดักดูที่ว่าแบบว่ามันจะได้ไหมนะครับทุกคนคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำแค่นี้มันได้ไหมแต่ผมว่ามันน่าจะได้เลยนะโอเค มาลองดูกันครับมันไม่น่าจะนานมากปะเราลองไปวางข้างใต้ใช่ไหมครับวาง โอเคแล้วสามารถอันนี้ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวลอง รอก่อนแล้วกันนะครับแล้วระหว่างรอเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับทุกคนคือผมก็จะไปแบบว่าลงถ้ำรอแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะคือเราต้องไปขุดพวก เขาเรียกว่าอะไรพวกแบบว่าพวก coal แล้วก็พวก iron อะไรประมาณนี้นะครับคนก็ผม mark ถ้ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แบบว่า มาถ้ำได้แบบสะดวกมากครับทุกคนนะแล้วผมจะขุดไปอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตขุดสักพักหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเคทุกคนคือผมขุดมาแป๊บหนึ่งนะครับก็ได้ทำการเจอ diamond เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเจอง่ายนะทุกคนคือแบบใช้ mod นี้รู้สึกว่าอะไรมันง่ายขึ้นมากเลยแบบรักมากรัก mod นี้มากโอ้โหขุดมาโอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ยทุกคนแล้วถ้าคิดดูดิแบบว่าคือถ้าผมใช้แบบที่ขุด lucky ในการขุดนี่แบบlucky เนี่ยนะ fortune lucky <laughs> อะไรก่อนนะคือถ้าผมใช้ที่ขุด fortune ในการขุดนี่แบบ มันจะเป็นอะไรที่เพลินมากนะผมว่านะจริงๆแล้วคือแบบว่าผมอยากโอ้เดี๋ยวนะเราขุดมาเจอที่เดิมอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแต่ผมมันมีถ้ำอยู่ด้วยทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไป ลงถ้ำดีไหมทุกคนเพราะว่าคือเราก็ยังไม่ได้ลงถ้ำนะโอเคเดี๋ยวเราไปลงถ้ำกันดีกว่าแบบว่าระหว่างรอไอ้พวกแบบว่าเบ็ดนะทุกคนก็เลยแบบว่าต้องลงถ้ำรอแล้วกันนะ คือแบบว่ามันก็ไม่น่าจะติดง่ายขนาดนั้นปะหรือว่าติดง่ายวะนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครผู้เชี่ยวชาญก็ฝาก คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับคือผมก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะโอเคคือผมปิดทางไว้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกันดีกว่า โหแล้วระหว่างทางคือแบบว่า โคเยอะมากครับคือผมไม่ได้ขุดโคไปนะจริงๆคือโอ้โห นี่คือแบบแหล่งเก็บเวลชั้นดีเลยนะบอกก่อนคุณผู้ชมโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมาถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามา ขุดพวกโคให้มันหมดก่อนเลยละกันคือมันขุดง่ายมากดูทุกคนคือแบบ ขุดง่ายมากนะฮะโอเคคือแบบบอกเลยว่าชาวบ้านนี่ต้องแบบว่ามีของดีๆให้ผมแล้วแหละจังหวะนี้นะทุกคน <laughs> โอเคฮะ คือตอนนี้เราไม่มีเหล็กเลยฮะคือจะขุดมายังไม่เจอเหล็กเลยทุกคน หรือว่าเหล็กมันจะหายากขึ้นอย่างนั้นเหรอไม่น่าใช่หรอกนะโอเค เดี๋ยวเราขุดไปต่อแล้วกันคือฝั่งนู้นอาจจะแบบว่ามีลางสังหรณ์ในการเจอ diamond นะในประสบการณ์แบบว่า เล่น Minecraft มามากกว่า10 ปีนะครับไม่ใช่ <laughs> โอเค ก็เป็นลาวาซึ่งมันไม่มี diamond หรอกนะแถวๆนี้แต่ถ้าขุดผมว่าก็น่าจะมีนะแต่แบบว่าเอาง่ายๆไหมขี้เกียจขุด <laughs> ขี้เกียจขุดง่ายๆเลยนะถ้าไม่มีอะไรยากเลยโอเคซึ่งแบบว่า ถ่านนี่ไม่ขี้เกียจขุดเลยนะคือแบบมันให้เวลดีมากทุกคนไม่ใช่หรอกนะ คือชอบในการขุดถ่านเพราะว่ามันให้เวลดีมากนะครับผม เพราะฉะนั้นจะขุดถ่านไปเยอะๆแล้วกันนะแล้วก็เหล็กด้วยแล้วก็ทองด้วยก็คือประเด็นถ้ำมันมีแค่นี้ใช่ไหม <laughs> นี่คือเขาเรียกว่าถ้ำใช่ไหมอันนี้โอ้โหเดี๋ยวนะ แล้วทำไมทองมันเยอะจังทุกคน นี่อาจจะเป็นแร่ทองแบบว่าถ้ำแห่งแร่ทองนะทุกคนนะแบบว่าถ้ำ of golden ore นะโอ้โหแล้วแบบโอ้โหเดี๋ยวใจเย็น คือผมไม่ค่อยเจอ monster เลยช่วงนี้ คือยังไม่ได้ลง mod monster มาเลยนะคืออยากจะลงหน่อยอะคือแบบว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยท้าทายไงไม่รู้ดูทุกคนใช่ไหมแบบว่า คือผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่วะต้องลง mod monster ให้มันโหดๆขึ้นใช่ไหมเนี่ย เพราะว่ามันง่ายไปป่ะวะน่าจะง่ายไปนะ คิดเหมือนผมไหมว่าผมว่ามันง่ายไปโอ้ creeper โอเคระเบิดไป โอ้โหแล้วทองเยอะมากครับทุกคน รับโซกรับโซกโอเคเดี๋ยวเฮ้ยเหมือนจะเจอซอมบี้หรือเปล่า ซอมบี้แร่ใช่ไหมโอ้เด็ดโอ้โหถ้ำใหญ่มากทุกคน ถ้ำใหญ่มาก ซึ่งถ้ำใหญ่มากขนาดนี้เราก็ต้องขุดก่อนแล้วกันเนี่ย คือผมใช้ที่ขุดผิดหรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่แต่ได้โอเคไม่เป็นไรคือแบบว่ามันจะได้ลดแบบว่าทางมันพังด้วยนะทุกคนคือแบบว่าถ้าใช้ที่ขุดอันนี้มากไปทางมันก็จะพังนะก็ ประหยัดหน่อย <laughs> ประหยัดหน่อยนะโอเคตอนนี้เราได้ diamond กลับคืนมา12อันไปเรียบร้อยแล้วถือว่า เป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีบล็อกดินมาวางไว้ตรงนี้มันเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นเหรอ อาจจะเป็นที่อยู่ของ Herobrine หรือเปล่าโอ้อย่าพูดถึงเลยนะเดี๋ยวเราจะเจอเอ้าสวัสดี ซอมบี้ lapis นะแม่เราค่อยไปทีหลังแล้วกัน <laughs> คือยังไม่อยากจะลงถ้ำเต็มตัวขนาดนั้นนะแค่แบบว่ามาขุดแบบว่าเอาของไปแลกกับชาวบ้านเฉยๆแหละโอเคทุกคนเดี๋ยวระหว่างทางกลับเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดไอ้พวกแร่อะไรพวกนี้ไปด้วยกันแล้วกันนะเพราะว่าคือแบบว่าเราอาจจะเป็นต้องใช้มันนะ คือแบบไม่อาจจะจำเป็นแหละคือมันจำเป็นที่ต้องใช้เลยแหละ <laughs> มันไม่อาจนะทุกคนมันจำเป็นเลยแหละนะ โอเคเดี๋ยวเรากลับกันก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าคือผมก็ไม่ได้อยากจะแบบว่ามาลงแบบว่าทั้งคลิปอะไรประมาณนี้นะคือแบบว่าอยากจะมาลงแป๊บๆแล้วก็ขึ้นอะไรเงี้ยครับ ทุกคนน่าจะ get ใช่ไหม get แหละเนาะเนาะ โอเคเนาะโอเคเราขึ้นกันได้เลยครับเนาะจัดไปครับ go go ทางกลับอยู่ไหนนะ ทางกลับอยู่ทางไหนทางนี้ใช่ไหม น่าจะทางนี้นะทุกคนโอเคใช่แล้วคือแบบว่าคนอย่างผมไม่มีลืม คือผมไม่เคยลืมทางกลับนะครับไม่มีนะถ้าแบบว่าลืมนี่ไม่ใช่คิงนะหรือเปล่าวะ นะครับทุกคนแล้วคือแบบว่าช่วงนี้มันเปิดเทอมแล้วก็อาจจะแบบลงคลิปอาจจะไม่แบบว่าอาจจะแบบช้าหน่อยนะทุกคนนะคือแบบว่าช่วงนี้มันเปิดเทอมอะไรก็แบบว่าต้องโฟกัสกับการเรียนหน่อยนะเพราะว่าคือแบบว่าคือม.6 แล้วนะก็เลยต้องแบบว่าโฟกัสหน่อยนี่ครับทุกคนก็ต้องเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละนะคือแบบม.6 มันก็จะแบบมีอะไรยุ่งๆเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับแต่น้องๆคงบอกว่าพี่ครับนี่มึงแบบว่ายังลงคลิปไม่ช้าเหรอครับเนี่ย <laughs> ก็มันก็ลงคลิปช้าจริงๆเลยนะครับแต่แบบ เราเจอ mutant โอ้ยเดี๋ยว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  mutant เดี๋ยวดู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 ทุกคน เราเจอ mutant ว่ะแต่ผมก็ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว mutant มันโดนไอ้พวกนี้ตีได้ด้วยเหรอครับทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องนะ เดี๋ยวเราจะล่อมันมาแถวๆบ้านเราแล้วเราก็จะฆ่ามันนะทุกคนนะถือว่าเป็นแผนที่แยบยลมากๆอ้าวอ๋อนึกว่ามันตาย นึกว่ามันโดนซอมบี้ ซอมบี้ไอ้พวกกิกี้โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยมันยิง slow ทุกคน เดี๋ยวมันยิง slow มันโกงอ่ะเดี๋ยวนะ อุ้ยแล้วโอ้โหแล้วมันยิงไกลมากเดี๋ยว อุ้ยยิงไกลเกินโอ้เดี๋ยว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 จะตายจะตายอุ้ยตายตายทุกคนตายตายอุ้ยอุ้ยโหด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 เดี๋ยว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  ปิดก่อนละครับไปละครับ ไปละครับไปละครับโอ้โหแล้วมันยิงไกลจัดเลยทุกคนโอ้เดี๋ยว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 ลนแล้วลนนอนดีกว่า <laughs> ลนแล้วคือผมคิดว่าเรายังจัดการมันไม่ได้ไปทุกคนนะให้ตายเถอะโอ้แล้วมันหายไหมเฮ้ยเดี๋ยวมันผมว่ามันยิงผมได้เนี่ยใจเย็นนะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตายเลยนะของจะตกมาเลยให้ตายเถอะนะโอเคเดี๋ยวเราเอาของมาเผากันแล้วกันนะครับ อาเชิบอาเชิบโอเค แล้วก็เอาอะไรต้องเผาอีกไหมไม่มีแล้วเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บใต้ก่อนแล้วกันคือร้อยมันหายไปก่อนแล้วกันคือผมไม่กล้าสู้กับมันเอาง่ายๆผมป๊อตนั่นเอง <laughs> นะฮะคือแบบว่ามันสู้คนเดียวไม่น่าจะสู้ได้อยู่แล้วนะคือแบบว่าผมว่ามันน่าจะถึกมากๆแน่นอนใช่ไหม แต่เราสามารถ craft totem of undying ได้ใช่ไหม เรา craft มาก่อนละหนึ่งแล้วกันเพื่อแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวคือมัน mod อัปเกรดมันสามารถอัปเกรดอย่างนี้ได้เลยเนี่ยถึงมันเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนะแต่มันผมคิดว่ายังไม่ถึงเวลาเท่าไหร่ โอเคตอนนี้เรา craft Totem of Undying มาได้แล้วทุกคนนะแล้วก็มาใส่ไปบนมือนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ ถ้าผมจะเอาชุดก็ถ้าผมจะเอา diamond เอามาทำไมวะแล้วถ้าแบบว่าผมเอา diamond อ่ะมันมารวมกันอย่างเงี้ยทุกคนมันจะสามารถกลายเป็นไอ้เจ้าพวก แป๊บนึงนะเดี๋ยว ถ้าเราเอา diamond มาสองอันมารวมกันมันโอ้โหนึกว่าแบบจะกลายเป็น netherite นี่จะเป็นอะไรที่แบบว่า mod นี่มันจะเป็นอะไรที่โกงมากเลยทุกคน <laughs> มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะโอเค let's go หวังว่ามันจะหายไปแล้วนะ ถ้ามันไม่หายเดี๋ยวผมจะลองไปจัดการมันดูแล้วกันโอเคหายไปแล้วทุกคนยังดีที่มันหายไปนะคือผมไม่อยากจะเจอมันเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเก็บไผ่ก่อนแล้วกันแล้วเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรเก็บไผ่เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะไปเช็คผลงานในการดักปลาของเรานะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่านะ <laughs> มันอาจจะต้องมีขั้นตอนที่แบบการใส่เหยื่อหรือเปล่าแต่ซึ่งผมไม่ได้ใส่ก็นั่นแหละนะ อาจจะไปติดหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวลองไปดูนะครับทุกคนโอเค let's go ฮะดูซิว่ามีไหมลองดู ผมคิดว่ามันอาจจะต้องใส่เหยื่อนะ โอ้โหนี่ไง มันต้องใส่เหยื่อจริงๆด้วยนะ <laughs> ไอ้ตายเถอะคือมันต้องใช้เขาเรียกว่า ปลานะครับทุกคนแล้วเราจะหาปลามาจากไหนกันก่อนเอ่ย ซึ่งเราไม่มีเบ็ดตกปลา string เราก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีด้วยฮะตอนนี้หรือเปล่า เรามี string ไหมดูเหมือนว่าจะไม่มี string เลยเนี่ยทุกคนให้ตายเถอะนะ string เรามีไหมเนี่ยโอ้โห string เรามีไหม string เรามีไหมโอ้โหไม่มี string จริงด้วย ไม่มี string จริงด้วยเลยให้ตายเถอะ string ฉันขอ string หน่อยนะ string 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 fly ไม่ใช่ละ โอ้ไม่มีทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อย ล่า spider ตอนกลางคืนแล้วกันนะครับแล้วอาจจะไปหาปลาแถวๆนี้ก็ได้นะโอ้เดี๋ยวโอเค let's go เราไปหมู่บ้านกันก่อนแล้วกัน หมู่บ้านฮะ มาหมู่บ้านเพื่อที่จะมาแลกของนี่ฮะอ๋อ blacksmith ฉันมาหาเธอเนี่ยนะโอเค แลกของไปแลกของไปแลกของไป โอเคแลกของไปหมดแล้ว หมดแล้วนะฮะโอเคโอ้โหแบบเหลือเยอะมากเหลือเยอะมาก ไม่โอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเคถือก็ขาดตลาดกันเลยทีเดียวนะตอนนี้โอ้โหแล้วแบบว่า คุ้มมากฮะคือเรายังไม่มีอันนี้ด้วย โอเคแลกมาไม่ใช่หรอกว่ามันคุ้มอะ <laughs> โอเค มันเอาธนูมาได้ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเอาธนูไปทำอะไรก็ช่างมันแล้วกัน ให้ตายเถอะโอเค ผมขอซื้อหน่อยฮะ ได้มา4อันคือแบบว่า อิ่มใจ <laughs> โอเคเราจะเอานี้มาแลกด้วยอุ้ยเราเจอแมงมุมพอดีเลยเดี๋ยวนะใช่แมงมุมไหมเมื่อกี้นี้เสียงเมื่อกี้นี้น่าใช่นะ โอเค8อันโอ้โหได้มา5อันนะครับสุดยอดไปเลยเนี่ย โอ้แล้วมีแมวด้วยตอนนี้คือต้องการแบบว่าใยแมงมุมมากซึ่งน่าจะอยู่ในนี้โอเค drop 2อันพีซ2อัน ไม่ drop สักอัน <laughs> ไม่ drop สักอันเลยนะ โอเคไม่เป็นไร ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมจะกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเพื่อเอา bookshelf ไปวางนะครับแต่คือแบบว่าจริงๆอยากจะตามหาปลาก่อนนะคือแบบว่า คือปลามันก็ค่อนข้างจะสำคัญนะทุกคนนี่ผมว่ามาตรงพีระมิดนะเผื่อมันจะมีปลาให้เรา มีไหม ไม่มีปลามันมีแต่ปลาหมึกให้ตายเถอะพวกแกช่วยแบบว่า drop ปลามาให้ฉันได้อย่างหรือไม่นะฉันอยากได้ปลา คือแบบว่าไม่เคยอยากได้ปลาเท่าขนาดนี้มาก่อน <laughs> ดูดิคือแบบว่ามันอยากได้ปลาทุกคนมันไม่มีปลาแล้วเราไม่มีใยแมงมุมด้วยไงประเด็นเนี่ยนะ เฮ้ยโอเค งั้นเดี๋ยวผมคิดว่าเรารอตอนกลางคืนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยแบบว่าเขาเรียกว่าตามหาแมงมุมแล้วก็ไป ล่ากับดักกันนะครับทุกคนนะประมาณนั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนกลางคืนแล้วกันนะจ๊ะ
2,000 years later.
โอเคทุกคนคือผมว่าไม่ต้องตังคืนแล้วครับเจอปลาพอดีขอบคุณสวรรค์นะฮะ ขอบคุณครับเจอปลาพอดีเลยครับตัวหนึ่งพอดีเลยครับโอเคครับ โอเคครับขอหน่อยครับเยี่ยมเลยครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยครับได้ปลามาแล้วครับแบบว่าตอนนี้ก็จะได้แบบว่ามีเหยื่อดักแล้วนะก็น่าจะแบบว่าน่าจะได้ของดีมามาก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 แน่นอนเลยครับคือเราก็แบบว่าอาจจะตีบวกชุดเกราะเราให้โหดแบบว่ามหาการละมกรก็ได้นะทุกคน แบบว่า โหดมากจนแบบสู้กับพวก mutant ได้แล้วประมาณนี้นะผมคิดว่าอาจจะสู้ได้นะทุกคน เป็นยังไงล่ะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วไปเอาแบบว่าเอาไปดักกันดีกว่านะครับทุกคนนะถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมคือผมคิดว่าผมจะเดี๋ยวนะ ตุลีโจรอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฉันไปก่อนแล้วกันนะคือแบบว่านายมาช้าไปที่จะไปปล้นปลาของฉันเฮ้ยไม่กินปลา <laughs> ใจเย็นนะดีๆนะที่กด cancel ทันทุกคนคือแบบว่าปลามันค่อนข้างที่จะแรนะแต่กินไม่ได้นะคิงนะ ให้ตายเถอะโอเคเดี๋ยวเราเอามาวางก่อนด้วยกันอะไรกันนะครับทุกคนโอ้โหคือแบบว่าโอ้โหตอนนี้เหมือน enchant ได้แล้วหรือเปล่านะครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงแหละโอ้โห20เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วนะครับทุกคนโอ้โหขาดอีกกี่อันน่าจะไม่กี่อันนะทุกคนผมก็คิดว่า EP หน้าเราก็อาจจะ enchant ได้แล้วนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าลืม craft กับดักปลาอย่างนั้นเหรอให้ตายเถอะโอ้โหมัวแต่โม้ลืม craft กับดักปลาให้ตายเถอะนะโอเคเดี๋ยวเรามา craft กับดักปลากันก่อนนะฮะ craft อย่างนี้ปะ ปึ๊บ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 โอเค fish bait นะครับทุกคนเยี่ยมไปเลยแล้วเราก็จะมาดูผลงานนะครับว่าคือเราจะดักได้แค่ไหนกันเชียวนะทุกคนโอเคใส่ไปอุ้ยเดี๋ยวใส่ไปปุ๊บก็มาเลยเหรอ อุ้ย เอาเหลืองหนาเนี่ยหนา อุ้ยเดี๋ยวต้องทำหลายๆอันแล้วผมว่าทุกคนคือต้องทำหลายๆอันว่ะ เดี๋ยวลองดูที่ว่ามีไหม ชึบอ๋อยังไม่มี <laughs> ถ้ามันมีอีกนี่มันก็น่าจะแปลกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะเอา iron ไปแลกอีกสักหน่อยเหมือนกันเพราะว่าแบบว่าอยากจะได้แล้วนะที่แบบอยาก enchant แล้วแหละประเด็นนะ คือแบบไม่ใช่หรอกระหว่างรอด้วยแหละนะมันไม่มีอะไรทำเราก็ต้องแบบว่าไปแลกก่อนละกันนะครับ โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก คือแลกเราก็ไม่ต้องจะเอาไปใช้อะไรอยู่แล้วนะทุกคนก็เลยแบบว่าเอามาแลกแล้วกันนะครับคือ เอาง่ายๆคือเราหาวัวไม่เจอนั่นเองคือวัว mod นี้มันหายากมากเว้ยคือแบบว่าผมยังหาวัวไม่เจอเลยจริงๆนะ Blacksmith เสียงหลงละ black โหเดี๋ยว efficiency silk touch เหรอโอ้หน้าแรกอยู่นะแต่ไม่มีตังค์นะ <laughs> แย่จริงโอเค แลกมาได้12อันฮะถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมและของขาดตลาดพอดีให้ตายเถอะ Blacksmith มันมี2คนนี่ โอเคเดี๋ยวขอแลกหนังสือมาก่อนกัน ขอแลกหนังสือหน่อยฮะโอเคฮะขอบคุณฮะ คือตอนนี้ blacksmith มันมี2คนแต่มันหายไปไหนแล้วช่างมันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่าเฮ้ยแต่เรานอนให้เช้าก่อนไหมแล้วก็แบบว่าค่อยเขาเรียกว่าแลกงานกับ blacksmith นะถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยม เดี๋ยวรอเช้าก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคครับทุกคนตอนนี้เช้าไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะให้ชาวบ้านเขาแบบว่าเรียนรู้ใหม่เลยละกันนะครับเพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่แบบว่าเราต้องใช้ emerald ไปซื้อกับเขาเท่านั้นใช่ไหมเพราะว่าผมแบบว่าไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าต้องให้เขามาเรียนรู้ใหม่ อันนี้อ้าวอันนี้เขาเป็นช่างอันนี้อยู่แล้วเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะผมโทษทีผมเข้าใจผิดนะอ้าวคนนี้เขาเป็น blacksmith เหรออ้าวคนนี้เป็น blacksmith เก่าแล้วนี่คืออะไรอ้าวไม่ตายเลยนะผมคิดว่าคนนั้นน่าจะเรียนรู้แล้วนะไม่ได้แล้วหรือเปล่าคนนี้อาจจะมาเรียนรู้อยู่นะโอเคเขาเดินมาแล้วเดินมาแล้วทุกคนเรียบร้อยโอ้ฉันไม่อยากได้เลยนะคือแบบว่าฉันอยากได้อย่างอื่นมากกว่าโอเคเรียนรู้นะเรียนรู้นะไม่เรียนรู้ทุกคนเดี๋ยวนะดื้อด้านจริง โอเค โอ้โอเคยังได้อยู่ทุกคนถือว่าได้ถือว่าได้ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนอกรอบแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปดู เขาเรียกว่าผลงานในการดักของเรานะครับว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับทุกคน let's go ไปบ้านกันนะครับผม แล้วเราก็จะมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะฮะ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 โอเค let's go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  โอ้ว่าน่าจะเยอะแน่เลยว่ะทุกคน ฮึบ คือผมว่ามันต้อง AFK ไว้อะนะ <laughs> มันก็น่าจะต้อง AFK ไว้โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไป AFK ทิ้งไว้แล้วกันนะแล้วก็อาจจะแบบว่าสร้างที่ดักปลาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะเพราะว่าแบบว่า EP หน้าเราอาจจะแบบไปจัดการกับ mutant กันแล้วนะเพราะว่าคือแบบว่าผมอยากไปแล้วนะทุกคนไม่ใช่หรอกโอเค นะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพิ่มแรงใจผมด้วยกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าทุกคนบ๊ายบายครับผมเจอกัน